แปดร้อยไลค์ภายในเสี้ยววินาที ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน All Star วันนี้นานๆทีจะมีอีเวนต์ระดับช่องเราทั้งทีอีเวนต์มาก็คงพลาดไม่ได้ แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นไปดูเปิดคลิปมาในใน All Star เขาจัดอีเวนต์ฮาโลวีนทั้งทีเราก็ต้องขอรวมด้วยสักหน่อยผมได้มุ่งตรงไปที่หน้าอีเวนต์ทันทีเมื่อเข้ามาถึงเกิดคำถามในใจมากมายน่าอะไรนี่อะไรและโน่นอะไรด้วยความอยากรู้อยากเห็นผมจะได้เข้าไปดูแต่โอ้ถึงจะหันหลังอยู่แต่ผมรู้ว่ามันคืออะไรมันคือลูฟี่ Nightmare นี่ก็จะเป็นลูฟี่ได้ผมชอบมากที่สุดเลยในในมันมาทั้งทีก็คงต้องเอาซะหน่อยแล้วซึ่งมันต้องใช้สามหมื่น candy แล้วไอ้ candy เวนนี่มันหายังไงวะเดินไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งก่อนเมื่อเดินไปไม่เห็นอะไรเลยยกเว้นกล่องข้างๆซึ่งมันก็มีกล่องให้เหลือสองแบบมีแบบราคาถูกกับแบบราคาแพงซึ่งเราพอจะเดาออกครับว่าแบบราคาถูกกับแบบราคาแพงมันต่างกันยังไง ใช่ ความเกลือไงผมจึงลองกดกล่องราคาแพงไปดูสักหนึ่งรอบซึ่งของที่อยู่ข้างในกล่องนั้นเหมือนจะเป็นอาวุธอะไรสักอย่างผมจึงสุ่มต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีเพชรหมดแล้วทำไมมันผ่านขนาดนั้นฟะแม่ช่างเลยครับเดี๋ยวค่อยหาใหม่มาดูสิ่งที่ผมได้มากันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้เมื่อกดที่อาวุธช่องใส่ของที่ตัวละครมันก็ได้ขึ้นมาทำท่าเหมือนจะให้เราใส่ถึงจะไม่รู้อะไรยังไงแต่ประสบการณ์จากการเล่นเกมก็มีมาเยอะพอสมควรผมพอจะเดาได้ว่าสีเทาเป็นของที่กากที่สุดผมจึงปล่อยน้องเขานอนแน่นิ่งไว้อย่างนั้นดีกว่าเดินต่ออีกหน่อยเราก็เห็นประตูที่ทำท่าทำทางเหมือนจะให้ผมเข้าไปเล่นเข้าไปข้างในยืนรอสักพักจากนั้นก็ถูกวางมาทีทีทีนึงที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเมื่อเข้ามาข้างในเขาก็ตัวประหลาดประหลาดหน้าตาแปลกๆจากนั้นลูกทีมของเราก็ปรากฏขึ้นมาแสดงความกับอาวุธส่วนเราที่ก็ไม่รู้อะไรยังไงจึงเลื่อนหนูกระดาษเอาไว้ก่อนวันนั้นไม่ใช่การวางกองทัพปกติเมื่อวานได้แค่สามตัวแล้วมันก็ใช้อาวุธที่เราใส่ให้ในการโจมตีแทนนี่มันโหมดอะไรกันฟะเมื่อมาถึงตอนนี้ผมก็พอเข้าใจแล้วแหละครับโหมดนี้มันคงจะเป็นประมาณแบบว่าให้เราสุ่มอาวุธดีๆมาเมื่อได้มาก็มาใส่ให้ตัวละครของเรา แล้วก็มาลงในด่านพอลองจบปุ๊บอาจจะได้ candy มาอะไรประมาณนั้นซึ่งมาฆ่า stage แรกตายแล้วมันก็ยังไม่จบมันก็มี stage สอง stage สาม stage สี่ stage ห้านับต่อไปเรื่อยจนถึง stage ที่สิบเมื่อมาถึง stage เวนนี่ก็พอจะเดาได้ครับมีบทพูดแบบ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 ขึ้นมาพอกับเวลานับถอยหลัง ซึ่งชัดเจนนี่มัน wave บอสแน่ๆและอีกอย่างที่รู้ได้ก็คือมันโคตรถึกแล้วก็เรียบร้อย แพ้ครับน่าเอาน่ะครั้งแรกก็อย่างเงี้ยมันก็มีช้ำมีเรื่องออกมีแบบแสบๆบ้างอะไรบ้างเออเออผมหมายถึงลงด่านนะครับอย่าคิดได้กันไปไกลเมื่อลงเสร็จผมรีบไปดู candy ที่ได้มาทันทีแต่เดี๋ยว จีสิบเจ็ดเองเหรอผมได้คิดในแง่ดีคิดว่าพอจะเป็นมือใหม่ก็ได้ ไม่เห็นดังนั้นผมจึงรับ quest damage เอาเพชรสักหน่อยพอเรา quest damage ทั้งหมดจนเกลี้ยงไม่เหลือแล้วก็ได้เพชรมากมายพอสมควร ไม่เห็นดังนั้นแล้วผมจึงหันหลังกลับไปสุ่มของอาวุธทันทีอ่าของกากครับชัดเลยสุ่มอีกทีอู้อันนี้ดีขึ้นมาหน่อยแฮะแต่ด้วยความที่ว่ากล่องของดีมันราคาแพงจัดเล่นสเพชรเราแทบไม่เหลือ แต่ก็ดูเหมือนเกมที่เขาจะยังพอใจดีอยู่ถ้าเรามีของกากสามชิ้นสามารถเอามารวมกันเป็นของกากที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้และที่สำคัญมันมีระบบเอาเวลอาวุธด้วยมาลองกันต่อและดูเหมือนครั้งนี้จะมีคนเข้ามารวมเดินทางกับเราซึ่งปกติผมชอบลงคนเดียวมากกว่านะครับแต่เป็นไอโมเมนต์ที่ผมขอเถอะนะมาหลายๆคนเถอะอยากจริงแต่ถึงจะขออย่างนั้นคนที่มาร่วมชะตากรรมกับเราก็มีแค่ไอ้หนูนี่คนเดียวเมื่อเข้ามาถึงข้างในของวางตัวให้ดีสุดท้ายที่ผมพอจะทำได้ซึ่งมันก็อู้แรงขึ้นมาหน่อยผมได้คิดว่าตัวเองแรงแล้วแต่ว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าไอ้ดูที่มากับเรานะมันแรงกว่าเราเยอะโคตรและนั่นคือมันสัญญาบอกกับฉันเลยครับว่าอาวุธดีๆมันดีกว่าเยอะเลยแล้วมันก็ดูมันจะให้ผมผ่านด่านสิบไปได้ แต่ใช่มันก็แค่เหมือนสุดท้ายก็ไม่ผ่านอยู่ดี ก็เหมือนความรักได้แหละครับเหมือนเขาจะมีใจให้เราแต่สุดท้ายก็ไม่มีอยู่ดีแต่หลังจากการให้เรากับไอ้หนูนั้นทำให้ผมพอมีความหวังขึ้นมาบ้างผมคิดในใจว่าถ้ามีอาวุธดีอาจจะลงสบายขึ้นเยอะแต่ในโลกนี้ไม่ว่าคุณจะอยากทำอะไรถ้าไม่มีเงินก็จบแต่มันก็พอจะมีวิธีแก้ปัญหาอยู่แน่นอนครับเพราะว่าทุกคนเดากันออกแล้วใช้เงินแก้ปัญหาไง ไม่เห็นดังนั้นผมจะรี search Google ทันทีเพราะว่าเงินจริงและเงินปลอมแต่ว่าดูจากราคาของกล่องแล้วกว่าจะได้ของดีๆมาสักอันหนึ่งมันต้องหมดเพชรเยอะแน่ๆผมจึงก็จัดชุดใหญ่อันเรียบร้อยต่อไปนี้ก็แค่รอครับเหมือนกับที่รอเธอมีใจให้เราซึ่งเป็นไปได้ยากครับพูดตามจริงแต่เดี๋ยวผมเพื่ออะไรของผมเนี่ยเอาเป็นว่าช้างมาตัดภาพใหม่ที่ตอนเติมเสร็จเลยดีกว่าตัดภาพมาการเติมก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยทำเข้ามาในเกมแวะดูตัวสักหน่อยไม่เห็นตัวสุ่มตัวละครแล้วก็นึกขึ้นได้จะเป็นตัวที่ผมจะปั้นไปห้าดาวแต่ปั้นไม่เสร็จอยู่เลยนี่หว่าไอ้หนุ่มนี่แหละไม่เห็นดังนั้นแล้วผมจึงรีบไปลงด่านทันทีซึ่งครั้งนี้ผมมาห้องกับแผนการใหม่คือการวางดักหลังผมขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยครับวิธีเวนนี่โคตรดีตอนนั้นก็ชงเชงชงเชงชงเชงไปพอตัดภาพมาอีกทีอันเรียบร้อยแต่เนื่องจากว่าทีมของเราเต็มแล้วทำไมครั้งนี้ต้องมีผู้เสียสละออกจากทีมของเราเป็นหนึ่งคนซึ่งผู้ที่ถูกเลือกนั่นคือไอ้ผมขาวยาวนี่เพราะว่า skill มันเหมือนไอ้หมูป่าคาเดมี่เลยอะแต่ของไอ้หมูป่าคาเดมี่นั้นมันดีกว่าแล้วก็ใหม่กว่าทำไมน้องผมขาวยาวใหญ่นี่ต้องตกรอบไปและไอ้หัวเครื่องสีก็เข้ามาแทนอืมเพราะว่า damage เริ่มต้นมันน้อยแปลกๆแฮะเอาน่ะก็เราเหตุการณ์ครั้งเดียวไม่รู้ไส้รู้พุงหรอกซึ่งมันก็เหมือนกับเธอนั่นแหละน่ารักสักขนาดนั้นใครจะไปคิดว่าจะใจร้ายได้สักขนาดนี้โอ้ยผมเครื่องสีนี่สิ่งแรกที่ประทับใจแล้วก็คือมันโคตรเท่ผมถูกใจมันมันหล่อเหมือนผมเลย skill แรกของมันเป็นการพ่นไฟออกไปซึ่งมันโคตรเท่แต่เมื่อลงนั้นจะติดสถานะติดไฟด้วยแต่เสียอย่างเดียวครับที่ระยะมันสั้นไปหน่อยอู้ข้อเสียเพิ่มเติม damage น้อยจังเลยแฮะโอ้เพิ่มมาอีกข้อแล้วราคาแพงโคตรและถ้าเอาเงินจัดให้มันไปเรื่อยๆระยะการโจมตีก็จะเยอะขึ้นมานิดหน่อยแต่เดี๋ยวหลังๆเริ่มไม่หน่อยแล้วระยะมันไกลใช้ได้ส่วน skill ที่สองเป็นการสร้างธารน้ำแข็งยักษ์ออกมาซึ่งมันโคตรเท่โว้วไอ้น้ำแข็งแบบนี้โคตรสวยไอ้หัวเครื่องสีนี่โคตรดีเลยแฮะทั้งติดไฟได้ทั้งแช่แข็งศัตรูได้และที่สำคัญมันหล่อเหมือนผมเด้เลยแต่กินเงินเยอะไปหน่อยส่วน skill สุดท้ายมันเป็นการเอา skill แหลกบวก skill สองมารวมกันมันสร้างพื้นน้ำแข็งยักษ์ออกมาบวกกับสร้างไฟรอบตัวซึ่งมันทำให้เกิดสถานะติดไฟแล้วก็แช่แข็งของโคตรดีผมขอแนะนำเลยครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ผมขอแนะนำให้มีไอหัวครึ่งสีนี่ติดทีมเอาไว้สักตัวต่อมาเป้าหมายของเราก็คือการลงอีเวนต์เขาจะได้เปิดคลิปยูทูบฝรั่งดูเพื่อเขาจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาสอนเราบ้างแต่ด้วยความที่ผมก็เป็นเด็กโง่ดูคลิปฝรั่งก็เลยไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบที่ผมเข้าใจเลยแล้วกันนะครับประมาณว่าอาวุธยิ่งแรงยิ่งโหดซึ่งตัวละครแต่ละตัวก็จะมีอาวุธที่แตกต่างขนาดกันไปคือเมื่อเข้าเปิดดูอาวุธของตัวเองในเกมก็รู้ได้ทันทีว่าอาวุธแบบนี้ต้องลงไม่ไหวแน่ๆผมจะได้เปิดกล่องสุ่มอาวุธสักหน่อยอ่าเกลือเกลือเกลืออ่าใส่ของดีๆกับเขาบ้างสักทีซึ่งตอนจากนี้ก็จะสุ่มอีกหลายครั้งงั้นตัดภาพไปเลยแล้วกันครับและนี่ก็คือเซตอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนี้ซึ่งถึงจะบอกว่าแต่ละตัวมีความถนัดแตกต่างกันแต่ว่าผมก็หาอาวุธที่มาถนัดไม่ได้สักอันมาลองดูใหม่แต่อู้มันดีกว่ารอบแรกแฮะมันตีแรงขึ้นเยอะเลยของโคตรดี แต่ถึงจะอะไรยังไงมันก็ต้องมาตัดสินผลกันที่ wave สิบซึ่งตอนแรกทุกท่านเหมือนจะมาดีแต่พอมาหลังมันจะตกมาตายสุดท้ายก็แพ้ที่ wave สิบเหมือนเดิมเพราะว่าอาวุธผมดีขึ้นเยอะแล้วนะคราวนี้ผมจึงลองเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆหาตัวที่มันใช้อาวุธของผมได้ซึ่งมันก็พอมีอยู่แต่น่าเสียดายครับที่อาวุธที่มันถนัดมันไม่ใช่ของดีของผมมันเป็นแค่ของกากๆเกลือๆซึ่งคราวนี้ผู้หลุดชะตากรรมไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวผมมากับสไปร์แรปเปอร์ดังผมจึงจะขอให้เขาแรปให้ฟังแต่ว่าเขาไม่ยอมแรปให้ผมฟังผมจะจัดการแรปเองพี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่เฮียนี่ครับนี่ก้อนโตโว้ดูเหมือนว่าอาวุธของคนที่มากับเราจะโคตรเด็ดเขาสู้แต่ละ step ผ่านไปอย่างรวดเร็วในเกมนี้มีพี่แกด้วยเหรอผมจำได้ครับว่าตอนที่ผมโคตรชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้เลยแต่ตอนนี้ผมก็ไม่เคยได้เล่นมันหรอกครับเพราะที่บ้านผมมีแต่ไพ่ป๊อกเด้งเล่าเรื่องอดีตตอนเด็กไปนิดหน่อยแล้วมาดูนี่กันดีกว่ารอบนี้เราผ่าน wave สิบไปได้ด้วยนี่ครั้งแรกของผมเลยนะเนี่ยซึ่งมันก็เหมือนทุกทีเมื่อผ่านด่านบอสแรกไปแล้วพอด่านลูกกระจอกต่อๆไปมันก็ง่ายได้เหมือนเดิมจนมาถึง stage ที่ยี่สิบอันนี้ดูจะไม่หวานหมูเหมือนรอบก่อนๆแล้วสิเพราะว่ามันโคตรถึกแล้วก็เรียบร้อยครับแพ้ที่ wave ยี่สิบต่อจากนั้นผมแวะมาดู carry ที่ผมมีแล้วมันก็ทำให้ผมถึงกับต้องท้อใจแล้วมันจะถึงสามหมื่นชาติไหนฟะเนี่ยผมจึงลองเปลี่ยนแผนใหม่ผมลองเอาอาวุธที่มันถนัดมาใส่ให้พวกมันดูเผื่อว่าจะใช้อาวุธที่ถนัดมันอาจจะดีกว่าพวกอาวุธหายากก็ได้ซึ่งครั้งนี้มีผู้ร่วมชะตากรรมมากับผมหนึ่งคนซึ่งเขาจำผมได้ด้วยจำได้ยังไงฟะผมผมก็แต่งตัวไม่โดดเด่นแล้วนะเมื่อเข้ามาถึงผมวางอาวุธตามที่มันถนัดดูแต่เมื่อได้ลองใช้แล้วนะไม่ใช่ความคิดที่ดีครับมันกากกว่าเดิมเยอะนี่ขนาดมาสองคนนั้นเนี่ยแล้วก็แน่นอนครับผ่าน wave สิบไปไม่ได้ผมที่แรกรู้สึกท้อใจก็เลยไปนั่งพักใจในห้อง เอ เอฟ เค แต่สิ่งที่ทำให้ท้อใจไปมากกว่านั้นคือเพชรในตัวของเราผมเลยจัดทีมใหม่ไปลงด่าน infinity ปั๊ม damage เอา quest ทันทีซึ่งหลังจากเขาดูคลิปใน YouTube มาเยอะแผนการที่ผมใช้รอบนี้คือการวางหมูป่า Academy ดักไว้ข้างหน้าก่อนแต่น่าก็ดูจะไม่ใช่แผนที่ดีนะผมจึงวางไอ้หัวเครื่องสีลงไปช่วยเพิ่มเติมเมื่อข้างหน้าเริ่มไหวผมจึงพาจากการสู้รบไปลงทุนกับธุรกิจเมื่อธุรกิจเริ่มอิ่มตัวแล้วผมจึงเอาเงินที่ได้มาไปลงทุนในการจัดกองทัพใหม่โดยเริ่มจากการวางไอ้หัวเครื่องสีนี้เป็นกองทัพแนวหน้าพอมันจะได้ stun ศัตรูให้เราได้ต่อจากนั้นผมเสริมกองทัพแนวหน้าโดยสาวน้อยกระดาษผมจัดการวาง buff เออร์วินอะไรให้เสร็จสรรพแล้วก็มาต่อด้วยทีมหมูป่า Academy ต่อจากนั้นผมก็วางกองทัพที่เหลือจนแน่นเอียดแล้วก็ดูนี่สิ ไม่เคยจัดกองทัพใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยมองจากมุมนี้เรามาดูโคตรเท่ของโคตรดีโว้ ใช้กระดาษโคตรเปลืองหันรักโลกบากอะเป็นไหมซึ่งต่อจากนั้นงานของผมก็ไม่มีอะไรแล้วเพียงแค่รอกด buff เออร์วินแล้วก็สู้ต่อไปเรื่อยๆซึ่งพอ wave หลังๆมันก็เริ่มไม่ไหวแล้วกองทัพเราก็แพ้ศัตรูจนได้แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสาเหตุที่เรามาวันนี้ไม่ได้มาเพื่อชนะเราจะมาเอา damage ซึ่งผมก็ได้ damage มาพอใจกับที่คาดหวังไว้เอาจริงๆก็เกินด้วยนะครับผมได้มาตั้งร้อยห้าสิบล้าน damage แน่เยอะโคตรผมรอ quest damage อย่างมันมือใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งจนกว่าจะรับ quest หมดซึ่งมันก็คุ้มกับเวลาที่เสียไปเพราะว่าได้เพชรมาเยอะโคตรของโคตรดีตอนนั้นเปลี่ยนอารมณ์มาลงอีเวนต์กันบ้างดีกว่าผมลองหาตัวที่สามารถใช้อาวุธของผมได้ผมหาไปเรื่อยๆทีละตัวทีละตัวจนมาเจอกับตัวที่ใช้อาวุธของผมได้สักทีไม่เห็นจากนั้นผมจึงรีบเอาอาวุธให้มันใช้อย่างไม่รีรอเพราะจะว่ากันจริงๆวัดที่ด่านแรกๆไม่ได้ต้องมาวัดกันที่ด่านนี้ไอ้น้องซึ่งจังหวะนี้ผมลุ้นแทบตายที่แรกผมก็ดีใจเพราะว่ามันตีจนเลือดหมดแต่เดี๋ยวทำไมมันคือดอกเฟโออ่ะมันตายแล้วไม่ใช่เหรอตอนนั้นผมก็คิดในแง่ดีคิดว่าคงจะ bug แต่มันไม่ใช่มันว่าผมกลับเฉยเลยมาลองอีกสักรอบแล้วก็ผ่านสักที นี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมผ่าน wave สิบได้ด้วยตัวคนเดียว และสถานีต่อไปนั้นคือ wave ที่ ยี่สิบ ซึ่งผมแพ้ชนะน่ะเหรอ ไม่ต้องบอกก็รู้แพ้ครับหลังจากนั้นไปเห็นท่าทีของทีมเริ่มไหวแล้วผมจะลงอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆทำซ้ำเป็นวงจรอุบาทซึ่งในวงจรอุบาทนั้นก็ประกอบไปด้วย อัพของลงอีเวนต์ดูตู้สุ่มอัพของแล้วก็ลงอีเวนต์ทำอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆซึ่งในบางครั้งบางตามันก็จะมีคนลงมาช่วยแก้เหงากับเราบ้างใช่ครับว่าแค่บางครั้งครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่มีผมชินแล้วล่ะครับเพราะว่าผมโดนทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวประจำซึ่งถ้าบางตามีคนช่วยก็สามารถผ่าน wave ยี่สิบไปได้อย่างง่ายได้แต่น่าจะเป็นแค่น้ำจิ้ม wave สามสิบก็ผ่านไปได้อย่างง่ายได้แต่การผ่านไปง่ายได้อาจจะใช้ไม่ได้กับ wave ที่สี่สิบเพราะว่ามันถึกโคตรและนั่นทำให้ผมคิดได้อย่างชัดเจนว่าอาวุธดีๆมันต่างจากอาวุธกากๆยังไงผมเลยจะไปลองเอา damage เพิ่มสักหน่อยและเนื่องจากผมศึกษาใน YouTube มาเขาบอกว่าการลงโหมดออฟมาได้ damage เยอะกว่าและในความสนของเด็กน้อยผมทำตัวเหมือนเด็กเคยแพ้นักศึกษาครั้งแรกผมแวะดูราคานิดหน่อยแต่น่าเสียดายที่เรายังไม่ซื้ออะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เราต้องการใช้ในตอนนี้ผมเดินเข้าไปเล่นด่านออฟทันทีซึ่งบอกตามตรงครับถ้าไม่มีเฮียหัวครึ่งสีที่เราแพ้ไปนานแล้วเพราะว่าไอ้โหมดเวทนี่มันยากจริงแต่ผมก็ใช้แผนตามเดิมว่าก็ทำหน้าจนไหวแต่นั้นไปลงทุนในธุรกิจพอได้เงินมาพอสมควรก็เอาไปจัดกองทัพใหม่จากนั้นก็รอกด buff เออร์วินสำหรับใครที่คาดหวังเทคนิคการลงจากผมนะครับผมขอแนะนำให้คุณไปเปิด YouTube ดูดีกว่าเพราะว่าเขาจัดกองทัพได้โคตรมั่วเลยแต่เมื่อนี้เขาบอกว่าลงโหมดออฟจะ damage เยอะกว่านะเป็นจริงรอบนี้ผมได้มาตั้งสามร้อยห้าสิบล้านแน่ผมกดรับ quest damage อย่างมันมือเมื่อรับจนหมดแล้วก็ดูนี่สิของโคตรดีแต่นั่นก็ยังไม่พอใจคนโลภมากอย่างผมอยู่ดีผมจะไปหาคนมาใส่เพิ่มเติมโว้ เพชรเยอะโคตรจากนั้นจึงเอาเพชรที่ได้มาไปสุ่มหาอาวุธทันทีแล้วก็ได้อาวุธมากมายซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนั้นล้วนเป็นแต่ของเกลือๆผมจะเอาของเกลือๆมารวมกันให้กลายเป็นของดีๆแล้วจึงจับอาวุธยัดใส่ให้ตัวที่ถนัดลงไปซึ่งคนที่คุณเห็นต่อไปที่คุณจะคิดว่าเป็นคู่หูของผมใช่ครับพอที่แรกผมก็คิดงั้นแต่ไม่เขาคือลูกน้องของคู่หูของผมไม่รู้ไปทำอีท่าไหนมาแต่งตัวเหมือนกันเป๊ะเลยแต่เลยก็ใช้มาก่อนครับเนื่องจากว่าเห็นผมกำลังลงอีเวนต์อยู่เขาเลยอาสาตัวจะมาช่วยผมลงซึ่งเขามาผมไปถึง wave สามสิบเลยโว้ ของโคตรดีแต่ไม่รู้วันนี้เขาใจดีอะไรมาเขาให้ตัวผมมาด้วยเฉยตัวที่เอาให้กันดูจะไม่ธรรมดาซะด้วยเขาให้มีฮอกกับผมมาซึ่งเขาบอกกับผมว่าต้องไปหาออฟมาใส่เองเอิมงั้นเอาไว้วันหลังละกันครับแต่ก็รับมาก่อนหลังจากนั้นเราสองคนก็ไปลงกันต่อระหว่างลงเขาก็ถามผมว่าผมจะลงเอาอะไรเขาก็ตอบไปตามจริงว่าผมจะลงลูฟี่ไนท์แม่เขาก็เลยส่งผมขึ้นมาทันทีเขาบอกว่าถ้าหาชาตินี้คงไม่ได้แน่แน่เขาบอกให้ไปหาซื้อตามกลุ่มดีกว่าและในความที่ผมเป็นคนว่านอนสอนง่ายผมจึงเลยไปหาซื้อในกลุ่มทันทีอ่ะเรียบร้อยทำไมอ่ะเพราะคนมันอยากได้อ่ะซึ่งมามาถึงมือผมครั้งแรกผมถึงก็ต้องตกใจเพราะว่ามันคือตัวหกดาวของโคตรดีต่อจากนั้นผมเดินไปที่ตู้สุ่มเพราะว่าไอ้ลูกน้องของคู่หูของผมเขาบอกว่ามีตัวหน้าสุ่มอยู่สวยเราก็งงๆนิดหน่อยว่ามีตัวไหนหน้าสุ่มมันก็ไม่เห็นมีสักตัวเลยฟะผมจึงถามเขาไปเขาบอกว่าไอเซเบอร์ชุดเหม็นนั้นมาดีกว่านักธุรกิจของผมผมเลยได้ความเชื่อคนง่ายจึงสุ่มทันทีแต่เมื่อตู้สุ่มจะไม่เป็นใจให้ผมเท่าไหร่เพราะว่าเปิดประตูออกมาก็มีแค่ไอหัวโลกไอตัวตลกเวนนี่แต่ว่าถ้าจะเอาเท่าที่ช่องเรามันไม่เคยมีพลาดผมจะสุ่มต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้สักทีและดูมาโชคชะตาจะได้ตลกกับผมได้มาสองตัวเล ยผมรู้ว่าทุกคนอยากดู skill ของไอตัวฟ้านี่มานานแล้วมาดูกันเลยดีกว่า skill แรกของมันเป็นการกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็เอาเท้าทุบพื้นคือมันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนออกมาซึ่ง damage ของมันก็ใช้ได้อยู่ส่วน skill สองก็คล้าย skill แรกเปลี่ยนจากการใช้เท้าเป็นการใช้มือแทนส่วน skill สุดท้ายเป็นการต่อยหมัดแบบรัวๆซึ่งกับ skill เวนเนี่ยแหละโคตรเท่ของโคตรดีและต่อจากนั้นลูกน้องของคู่หัวผมเขาชวนผมไปปั๊ม damage ส่วนเราที่กำลังกระหิวเพชรอยู่พอดีก็เลยไปกับเขาด้วยซึ่งต่อจากนี้มันก็จะเป็นการลงธรรมดาครับเดี๋ยวไว้มีอะไรน่าสนใจผมจะตัดมาให้ดูละกันและนี่ก็คือกองทัพแบบเต็มสูบซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาวาง buff เอวินยังไง buff มันติดอยู่ตลอดเลยของโคตรดีสงสัยผมต้องลองฝึกบ้างแล้วแหละครับซึ่งมาถึงตอนนี้ลงมาก็นานพอสมควร damage ที่ได้มามันก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่แล้วน้องเขาก็บอกผมว่ารอดูตอนจบเกมได้เลยไอเราก็งงว่ามันจะอะไรยังไงงั้นเราตัดภาพไปตอนจบเกมเลยแล้วกันครับแค่เขาว่าจะรอดูตอนจบเกมทีเดียวแต่ไม่ได้ไหวจริงๆเขาต้องตัดมาให้ดูนี่ค่ะยังไม่จบเกมนะ damage มาถึง หนึ่งพัน ล้านแล้วเฮ้ยแล้วก็ยังไม่สุดมันขึ้นไปถึง สองพัน ล้าน สามพัน ล้านว้าวของโคตรดีคุณว่าสุดหรือยังครับผมบอกเลยว่ายังตอนจบเกมแล้วมันถึง สี่พัน ล้านเลยเฮ้ยว้าวของโคตรดีดู quest damage ที่ผมรับได้เซผมรับมาได้หน่อยพอได้ใช้งานเพราะว่าถ้ารับทั้งหมดมันต้องกินเวลาเป็นชั่วโมงแน่ๆก็เยอะสักขนาดเนี่ยแล้วตอนนั้นเขาเดินไปที่ตู้สุ่มแล้วก็เห็นประตูหน้าตาแปลกๆเข้าให้แล้วก็ด้วยความสดของเราก็เลยรับเดินเข้าไปดูเมื่อเดินเข้าไปแล้วผมก็พบกับความแสบตาเป็นอย่างยิ่งผมจะต้องใส่แว่น opthus ก่อนทำไมถึงต้องใส่อ่ะเพราะว่าเขามีเลน่าเอ็กเอมเบอร์ไงมันสามารถกรองแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดีแล้วยังคงทนด้วยและที่สำคัญเขามี code MIUMA ที่สามารถลดราคาได้ตั้งหนึ่งร้อยบาทส่วนไอ้โหมดนี้แหละครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่สรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับมันก็เป็นเหมือนการลงปกติแต่ว่าบอสมันจะถึกขึ้นมาหน่อยเอาจริงไม่หน่อยนะครับโคตรถึกเลยพอเมื่อเราจบก็ได้แคปซูลอะไรบางอย่างมาเมื่อเปิดแคปซูลออกมาก็จะพบกับอะไรเกลือๆและนี่ก็เป็นการจบ อี พี ที่หาอย่าง happy ending แล้วก็ก่อนจะไปตามธรรมเนียมช่องเรามันก็ต้องมีการขออะไรบางอย่างกันหน่อยผมได้ได้ไปสี่พันล้านใช่ไหมงั้นผมขอสี่ร้อยไลค์ละกันเรามาขอ spoil อะไรไปก่อนครับอีกไม่นานช่องเราก็จะมีคอนเทนต์พิเศษที่รอปล่อยอีกเพียบส่วนจะเป็นอะไรนะเหรอรอเรื่องเอาแล้วกันครับ